ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าไง อยู่หน้าบ้าน เฮ้ยยูยู ได้ยินได้ยินทำอะไรอยู่ ก็คุยโทรศัพท์โอ้ไม่ใช่ วอสองเรียกวอแปด <laughs> อ้าวคนหายคนหาย ฮัลโหลกลับมาได้แล้วจ้า กลับมาได้แล้ว เร็วเร็วเร็วกลับมาได้แล้วจ้า ฮัลโหล อ้าว
เล
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ
โล โล โล
เอา
โอ โอ
เธอไม่กดไงเธอไม่กดมันเลยไม่ดัง
กดแล้ว
เอาเหรอ นั่นไง
เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งกดนะ
ก็ได้ยินอยู่
โหล ได้ยินไหม
มันให้หนึ่งเมตรเหรอ <laughs> กี่เมตรเนี่ย อาพูดก็ได้ยินอยู่เมื่อกี้อ่ะ พูดสิ ฮัลโหล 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 ไม่ ทำไม ไม่ดัง ฮัลโหล ได้ยินได้ยินได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ ได้ยินอยู่ ได้ยินแล้ว ไม่ดังแล้ว สัญญาณไกลเกินไปไหม ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว ก็คุยคุยวออยู่กับเธอนี่แหละ คุยวออยู่กับเธอนี่แหละ ไปไหนอีกล่ะ คุยวออยู่
ได้ยินไหมเป็น
ได้ยิน
ได้ยินว่า
ทำอะไรอยู่เหรอ
เฮ้ย มั่ว
มั่วอะไรล่ะ